ซากของกิ่งไม้ต้นไม้ที่ไหลมากับน้ำนะครับ เจอแล้วนะครับ นี่คือซากของช้าง ที่เราเห็นนะครับ
เขาเขาจะได้อยู่กับพี่ทุกวัน พี่จะได้เยี่ยมลูกเขาทุกวัน
อืม
พี่ไปหาพลอยทอง
พี่เล็กครับ ตอนนี้เราจะไปไหนต่อครับพี่เล็ก
ไปดูอีกตัวหนึ่งค่ะชื่อพลอยทองเป็นช้างตาบอด
ครับ
พลอยทองเนี่ยหลุดออกจาก คือคลื่นซัด
อ๋อครับ
หลุดออกจากคอกเลยแต่หลายตัวคือมีคนพยายามจะบอกนะคะว่า ถ้าไม่ติดโซ่เนี่ยมันทำให้ช้างหลุด
ครับ
ต่อให้เทวดาก็ทำไม่ได้ค่ะในช่วงนั้นบอกเลยนะคะว่า
อืมครับ
คือ เมื่อวานในขนาดเราจะเปิดประตูยังเปิดไม่ได้ด้วยโคลนมันเข้าไปฝังถ้าพี่ติดโซ่นะห้าเมตรเนี่ยคือช้างจมน้ำหมดเลยอันนี้เขายังลอยคอได้เพราะโซ่มันหนัก
ตาย
เราตัดสินใจที่ว่า ช้างเนี่ยขึ้นปีนปีนรั้วค่ะ ปีนรั้วขึ้นมาแล้วก็เอา
อืม
พาดเอานี้อย่างเงี้ยเพราะงั้นเขาตาย
ครับ
เออเขาทุกคนเห็นนะฮะว่าเขาต้องเอาขาพยุงกับรั้วไว้ทุกตัวเลยเพราะไม่ฉะนั้นเขาตายถ้ามีโซ่เนี่ย เนี่ย ไอ โคลนขนาดเนี้ยมันมันฝังโซ่แล้วเขาไม่ไม่มีโอกาสลุกยกขึ้นมาเลย อันนี้คือเราอะที่ที่พลอยพลอยท้องเนี่ยเพราะว่าเขาตาบอดแล้วคลื่นซัดเขาเนี่ย มันมาไวมาก แล้ว เขาเขาตาดีเขาอาจจะ ตอนที่ถูกซัดใหม่ๆเขาอาจจะพยายาม ว่ายเข้าไปที่ใดที่หนึ่งแต่นี่เขาตาเขาไม่เห็นทั้งสองข้างเขาก็ไม่รู้เขาก็ปล่อยน้ำกระแสน้ำไหลแล้วก็รู้อยู่ทางฝั่งเนี้ยถ้าลงมาทางอุโมงค์น่ะมันมีโขดหินเยอะมันไม่มีไม่มีทางรอด